I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม อีเวนต์มาเพียบเลย แต่ว่าเราจะ เฮ้ย แล้วจีโนมเหรอ เฮ้ย จริงด้วยเมื่อกี้ ถ้าหมุนได้จีโนมจะได้ประมาณ ยี่สิบ นะครับทุกคน ห้าร้อยสี่สิบ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปสู้กับเจ้าบอสนะ เพราะว่าเหลือสู้ อ่า เหลือเก็บ quest นะครับ เก็บ เขาเรียกว่าเก็บดาวอะ สาม quest ใช่ไหม แล้วเราก็จะสามารถไปลุยกับบอสได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะลุยโซนหิมะอีกคลิปหนึ่งแล้วก็จะไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับ แต่ยังไงผมก็ต้องมาเก็บเรื่อยๆนะ เพราะว่าจะได้มาแลกของนะครับ พวกพิมพ์เขียว พวกอัปเกรดโต๊ะนู่นโต๊ะนี่โต๊ะนั่นนะครับ ส่วนโต๊ะซ่อมแซมนั่นแหละ อย่างที่บอกไว้คงเอาไว้หลังๆเลยอะไป เดี๋ยว อ่า ขอจัดของแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ไปที่ถิ่นฐานด้วยนะ ไม่ใช่จะขึ้นนะ เมื่อกี้จะเอาของข้างหลัง อ่า เดี๋ยวเอาต้นไม้ไปปลูกด้วยครับ เสื้อผ้าจะพังแล้วอะหรือเราจะทิ้งเลยดี แต่เสื้อผ้ามันน่าจะซ่อมแซมได้เหมือนกันนะ แต่ว่าโต๊ะซ่อมนั่นจะต้องเก็บจีโนมอีกเยอะ ผมว่าเก็บพวกโต๊ะพวกอะไรพวกนี้ก่อนดีกว่าไหม โต๊ะในที่นี้หมายถึงว่าโต๊ะพวกอัปเกรดอะไรอะ โต๊ะเลื่อยไม้ใช้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ที่ตากหนังสัตว์แบบนี้ก็ใช้เยอะมากๆดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเอาสองโต๊ะนี้ก่อนดีกว่าไหม ส่วนไอ้ฟอกหนังไอ้โต๊ะ เอ๊ะไม่ไอ้อะไรเดี๋ยวนะ <laughs> ลิ้นพัน ไอ้ที่มันเป็นทำอาหารนี่ไม่จำเป็นก็ได้นะ เพราะว่าเรายังมีอาหารอย่างอื่นที่เราให้เก็บใช้อีกนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีอีเวนต์บททดสอบชุมชนมาใช่ไหม เห็นมีคนขอมาว่าพี่เล่นให้ดูหน่อย จริงๆมีคลิปทำไว้แล้วแหละ แต่มันลงไว้นานแล้วไง อ่ะได้เดี๋ยวลงให้ดู ลงสามระดับ แต่ว่ามันมีสี่อันใช่ไหม แต่เดี๋ยวลงสามระดับให้ดูแล้วกันนะ ในคลิปหน้านะครับ ไม่ใช่คลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับมือใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ที่เพิ่งกลับมาเล่นนะ หรือแบบบางคนบอกว่าผมเพิ่งกลับมาเล่น เพราะว่าไปเรียนมาอะไรแบบนี้นะ ช่วงเรียนไม่ค่อยได้เล่น แต่ว่ายังโหลดไว้อยู่ก็ยินดีต้อนรับกลับมาเล่นใหม่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่แบบห่างหายไปก็ อ่า กลับมาเล่นใหม่ได้นะ หรือแบบรออีเวนต์ใหม่มาก็ได้นะครับ ส่วนใครที่ตันแล้ว ก็คือไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็พักไว้ก่อนก็ได้นะ เล่นเกมอื่นก่อนก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายเกมน่าเล่นใช่ไหม แต่ผมมันไม่ค่อยได้เล่นเลย เพราะว่าเนี่ยเล่นแค่สามเกมก็หมดเวลาที่แบบจำกัดไว้แล้วครับว่าจะเล่นอะไรบ้างนะ เดี๋ยวรอเกม Plants วี เอส Zombie จบก่อนแล้วก็จะไปเกมอื่นบ้างนะครับ อ่า ต้นไม้วางตรงนี้แล้วกัน โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมเอา ไอ้กระเบื้องลูกฟูกเนี่ยไปเติมที่ไอ้นี่เลยดีกว่านะครับ ที่ อ่า เขาเรียกอะไรนะ กำแพง จะได้รู้ว่าขาดไม้อัดเท่าไหร่นะ ถ้าเราผลิตไม้อัดได้ก็ น่าจะ ทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ น่าจะไปได้อีกขั้นหนึ่ง แต่รู้สึกดีนะที่แบบว่าถึงแม้ว่าเราจะ ทำห้องไม่สำเร็จทุกห้องอะไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกห้องแต่ว่าเราสามารถโยกย้ายได้ไง เคยมีคอมเมนต์หนึ่งครับมาบอกไว้อยู่ว่าจริงๆเราไม่ต้องทำห้องสำเร็จหมายถึงว่าทำครบห้าห้องก็ได้นะทำไว้สี่ สี่ห้องก็ได้แบบนี้แล้วก็ค่อยโยกย้ายสลับไปสลับมาก็ได้นะเออก็จริง ก็ดีแต่จริงๆทำไว้ห้าห้องนั่นแหละดีแล้วครับ เออแล้วก็ค่อยโยกย้ายเอา ส่วนวิธีการโยกย้ายอันนี้ต้องลองเองนะเพราะว่าบอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ทำกระเบื้องรูปฟูกรอไว้ด้วยนะ ไอ้นี่ก็ต้องทำรอไว้ด้วยครับแผ่นเพราะว่ามันใช้เยอะมากเลยอันเนี้ย เออยังมีอีกหลายจุดที่เรายังไม่ได้ทำเฮ้ยแต่ผมว่าผมเริ่มเอ่อเริ่มเห็นเค้าลางในการที่จะอัปเกรด ถิ่นฐานแล้วนะ อัปเกรดไอ้ศูนย์บัญชาการให้เป็นเลเวลสามใช่ไหม อ่าแล้วก็กำแพงก็ใกล้แล้วครับถ้าผม อ่า เขาเรียกอะไรอะผลิตไม้อัดได้อะแผ่นไม้อัดได้ก็ น่าจะไปได้ไกลขึ้นอีกนิดนึงนะเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ นี่ อ่าเหลืออันเดียวครับเหลือแค่ แผ่นไม้อัดอย่างเดียวครับที่เอา เอาไอ้แผ่นเลื่อยอะ คือผมต้องคราฟไอ้นั่นให้ได้ใช่ไหมล่ะ ไอ้เครื่องฉีดอัด ขี้เลื่อยแต่ผมต้องผลิตขี้เลื่อยเยอะมากเลยนะ เพื่อที่จะเอามาใช้แถมต้องไปตามหาเรซินใช่ไหมที่หลายๆคนบอกว่ามันหายากมากๆนะครับ สู้เว้ยอ่ายังคงเล่นต่อไปนั่นแหละ ตราบใดที่ยังมีคนดูอยู่ก็ยังเล่นอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเตรียมของแป๊บนึงครับ คือตอนนี้ผมจะเตรียมของไป ที่โซนหิมะนะ แล้วก็วันนี้มันมีอีเวนต์แสวงหาโชคลาภอีกแล้วครับเราก็ได้เวลาเตรียมตัวไปตามล่าฝากันแต่ว่าฝารอบนี้จะน้อยกว่าโชคของเลปคอนนะทุกคน อ่า โชว์ของเลปคอนเนี่ย เราจะได้รอบละสองร้อยกว่าๆใช่ไหมครับ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเป็นอีเวนต์นี้ก็จะได้ประมาณสี่ สี่สิบแปดถึงห้าสิบกว่าฝานี่แหละ ต่อหนึ่งรอบนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกของแต่ละคนเลยนะ บางคนมีเวลาเล่นแค่รอบเดียวก็ได้ประมาณสี่สิบกว่า อ่ะ สี่สิบฝาเนาะ ส่วนถ้าใครแบบมีเวลาเข้ามาเช็คตามเวลาที่มันแจ้งเตือนก็ได้นะ สามรอบ ผมเดี๋ยวดูก่อน <laughs> แต่จะพยายามตามเก็บให้ครบทุกรอบนะ เพราะว่าเราจะอยากได้ตู้ไอ้นั่นไง ตู้เขาเรียกตู้อะไรนะ ตู้สล็อตที่พังแล้วนะครับ จะได้เอามาตกแต่งบ้านด้วย แต่ตอนนี้บ้านก็รกมากเลยนะ เดี๋ยวผมว่าจะเคลียร์โซน ไอโซนนี้แล้วเนี่ย โซนด้านหลังตรงเนี้ยนะ ตัดต้นไม้ออกให้หมด แล้วก็เอาต้นไม้ไปปลูกที่ถิ่นฐานดีกว่านะ ยุงบินเข้าปาก หือ ยุงมันมีวิตามินอะไรไหม <laughs> มันมีโปรตีนไหม แม่บินเข้าปากฉันเฉยเลย ทุกคนเนี่ยผมมีปัญหาตรงนี้ครับ ผมจะตัดไอ้ต้นนี้ยังไง <laughs> อยู่ๆมันก็มีบั๊กเนี่ย ไอ้ต้น <laughs> มันจะตัดยังไงวะ เนี่ยมันหาจุดตัดไม่ได้ครับ ผมพยายามหลายรอบแล้ว มันจะได้โล่งๆไม่ใช่อะไรครับ โซนเนี้ย จะได้ทำห้องเพิ่ม เดี๋ยวเอาไม้เป็นห้องธรรมดาไว้ก่อนก็ได้ มันจะได้ขยายพื้นที่ในการวางของไง ตอนนี้มัน <laughs> มันวางไม่ได้ เออช่างมัน มือใหม่สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้นะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราหลายๆคนนะครับ ไปดูคลิปเก่าอยู่แล้วก็คอมเมนต์กันนะ อ่า มีแนะนำมาด้วย <laughs> ใช่ มีแนะนำในคอมเมนต์ด้วย แต่เรา เราบางเรื่องเราพอทราบแล้วแหละ แต่เรา แต่ว่าเราก็ไปให้กำลังใจไปกดถูกใจเหมือนกัน ครับ ก็ตามหาได้ คลิปมันจะ หกพัน เอ้ย จะหกร้อยคลิปแล้วทุกคนไม่คิดว่าจะทำมาเยอะขนาดนี้ อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะทำไปเรื่อยๆนั่นแหละ น้องหมา มีคำถามนึงน้อง อ่า น้องคนนึงถามมาว่า ขอ how to วิธีการทำหมาเพื่อนแท้หน่อยนะครับ เมื่อก่อนมันมีทริควิธีทำหมาแบบผสมพันธุ์หมาแล้วได้เลยนะ อาจจะเป็นบั๊กหรือเปล่า หรือเป็นวิธีโกงอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่เขาปรับใหม่แล้วทุกคน ตอนนี้คือมันต้องสุ่มอย่างเดียวครับ เดี๋ยวขอเก็บฝาก่อนนะ แล้วเราก็จะไปลุยโซนหิมะกันนะครับ นี่ พอดีมีสมาชิกใหม่ถามคำถามมาน่าจะเป็นแบบมือใหม่จริงๆอะ ถามเกี่ยวกับเรื่องของโต๊ะทำงานก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะ แคนผมก็เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกกันก็ประมาณนี้นะจริงๆไม่ใช่แคนผมนะ <laughs> ผมเป็นสมาชิกคนหนึ่งนั่นแหละที่เข้าไป ฟังแองไม่ได้เล่นเลยมีคนเล่นฟังแองบ้างหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเผื่อจะกลับไปทำฟังแองบ้าง แต่ไอไอดีเก่าอะไอดีที่ทำมือใหม่อะยังอยู่นะ ยังไม่ได้ลบนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้เข้าไปเล่นเลยแค่นั้นเอง ถ้ามีเวลาก็อาจจะลงอาจจะเข้าไปลองเล่นบ้างนะช่วงนี้เดี๋ยวรอดูงานแฟร์ก่อนละกัน ถ้ามีงานแฟร์ก็อาจจะเข้าไปเล่น งานแฟร์มาวันไหนไม่รู้นะ ไปลุยขอจัดการหน่อยนี่นะ ได้ฝามาแล้วนะสี่สิบเจ็ดฝาครับ ส่วนไอ เขาเรียกอะไรอะชิ้นส่วนแผนที่เอ้า มันเปลี่ยนฤดูกาลนั่นเหรอ อย่างที่บอกนะว่าเราผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับการเปลี่ยนฤดูกาลอะไรแบบนี้แล้วอะ เพราะว่ามันไม่มีของให้ผมสะสมแล้ว <laughs> คือปกติเวลา เปลี่ยนซีซั่นทีไรผมจะรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่ามันจะมีช่วงที่แบบ เปิดกล่องสีน้ำเงินอ่า แล้วมันก็จะได้แบบ เฮ้ย skin ลุ้น skin อะไรแบบนี้ครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นแล้ว มันรู้สึกเหมือนจะแบบ ลดทอนความอยากเล่นลงไปนิดนึงนะ อย่างที่บอกว่าเราก็มีความเป็นสายสะสมนิดนึงอะ ไป อีกเมื่อกี้เห็นแบบแบบมาเก็บแต้มหน่อย ไปครับลุย map แรกก็คือ map ป่าโอ๊กนะ แต่มันให้เราทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในก็ได้ครับ แท้ ตามหาเจ้าแมวโอ้ยเดี๋ยวหนาว แต่ไม่เป็นไรเจ้าแมวเราตามหาบ่อยแล้วมันอยู่มุมขวาบนสุดต้องรีบต้องรีบสู้ครับ เพราะว่าชุดเดี๋ยวเราต้อง เอาไปสู้กับบอสอีก แต่ไม่น่าได้เพราะว่าต้องเอาของไปเก็บ ต้องเอาของไปเก็บก่อนนะ เจอแมวแล้วจากนั้นให้จัดการหมาป่าห้าตัวเรียบร้อยครับเห็นไหม quest มันไม่ได้ยากเลย quest ง่ายๆ หนาวแล้วจ้า อุ้ยเลือดลดเปิดกล่องมาได้นั้นไปเลยแล้วกันออกเลยนะ ไป map ต่อไปเลยครับ quest สั้นๆต่อไป อ่า มาที่ป่าแดง ใช่ไหมอันนี้มันป่าแดงหรือป่านี่วะ ป่าหิมะแดงปะ ป่าหนาหมอกดำหรืออะไร โอเค ป่าแดงนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึง ผมว่าเสื้อผ้าอาจจะพังก่อนนะ ต้องกลับไปบ้านอยู่ดีครับ ไปเอาเสื้อผ้าแล้วก็ไปเอาอาวุธ เพื่อสู้กับบอสนะ ไม่ได้คราฟปืนไว้เลย quest อันนี้ก็คือให้เราทำการ เก็บข้อมูลจากโดรนที่ตก เอ้ย อันนี้ยังไม่เคยทำ อยู่ตรงไหนอะ มีโดรนตกอยู่สามอันนะครับ ไปเก็บข้อมูล เฮ้ย มันมี quest ที่หลากหลายดีนะ ในโซน ในส่วนของโด อ่า ของโซนหิมะนี้นะครับ สำหรับใครที่แบบตามหาจีโนมหรือเก็บจีโนมอะไรแบบเนี้ยนะ เมื่อกี้ได้โดนหนึ่งจุดแล้วนะ ตามหากันต่อครับ อีกสองจุด อยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ เฮ้ย อันนี้มีบ้านคน มีหมูป่าด้วยว่าไม่ค่อยอยากสู้กับหมูป่าเท่าไหร่ เฮ้ย เห็นไหมอะ เห็นเหรอ โอ้ย ไม่ค่อยอยากจะสู้เลย เดี๋ยวเสื้อผ้าพัง มันยังเหลืออีก quest หนึ่งไงทุกคน หมู หมูป่าดันมาอีก เออ ดีแล้วชนนี่นะเลย มันคืออะไรอะ เสาอากาศเหรอ ไหนวะโดน นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว โดนอันที่สองครับ แล้วอันที่สามอยู่ตรงไหนเนี่ย ตามหาโดรนกันต่อครับ อยู่ไหนเล่า สู้ๆไปแล้วกัน เก็บเศษผ้าไว้ทำ ชุด ในรอบต่อไปนะครับ อันนี้เราลุยไปแล้ว แล้วอีกอันอยู่ไหนอะโดน ชึบชึบชึบ เฮ้ย โดนอีกอันนึงอะ จะหารอบแมปแล้วนะ เฮ้ย จัดการตัวนี้ก่อน ตรงนี้มีประตูทาง โอ้ย ตรงนี้ซอมบี้ ต้องระวังครับ เดี๋ยวมันมารุม โอ้โอ มี หมูป่าเดินเพียบ เฮ้ย แล้วอยู่ไหน นี่ เอ้า อันนี้อันแรกที่เก็บไป เฮ้ย มันให้มาครบไหมเนี่ย ไม่ค่อยอยากสู้เลย หมาเหนื่อยแล้วนะ ไม่ได้พกขนมมาด้วย นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห เจ้าอ้วนไปยืนอะไรตรงนั้นวะ โอ้มันอยู่ตรงกล่องแรกเลย อ่ะ มา ทำให้เสร็จเป็น quest ๆไปครับ เรียบร้อยครับ ไปไหนต่อไปหานี่เหรอ จุดที่ ตรงกลางแมปที่เราเจอเมื่อกี้ใช่ไหม ไปไป อ่ะ สุดท้ายก็ต้องสู้อยู่ดี สู้ก็สู้สิ มา ตึง ใช่แล้ว ต้องการสิ่งนี้แหละ ขอบคุณ โอเค ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่มีของแจก เก็บตรงนี้ก่อน ยังเหลืออีกแมปนึงนะ ไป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  ทำไมแมปมันไกลจังวะ อีกอันนึงครับ คนเครื่องจักร โอเคไป ที่ไม่ค่อยอยากสู้เยอะเพราะว่าเดี๋ยวเสื้อผ้ามันพังไง แล้วมันจะหนาวดูดิเห็นไหมหายไปครึ่งนึงแล้วอะ อยู่ตรงไหน โอ้โอ มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยพวกนี้ เจ็บเจ็บ อาวุธก็จะพังแล้วเนี่ย เร็วคนเครื่องจักร อ่า อันแรกครับ อีกอันนึง ข้างบนใช่ไหม ข้างบนเป็นอะไร ข้างบนเป็นกระเป๋าครับ ไม่ใช่เครื่องจักร ก็คือต้องไปค้นในตรงนั้นโอ้โห แล้วซอมบี้อย่างเยอะ เยอะก็เยอะดิไป ไปไป ตรง โอ้โห สองตัว ผมว่าเสื้อผ้าไม่น่าไหวแล้วอะน่าจะพังตรงนี้แหละ ไม่ก็แดงตรงเนี้ย ยังไงต้องคราฟเพิ่มอยู่ดีครับ นี่ไงเครื่อง เอ๊ะ อันนี้มันกล่องนี่ว่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่เห็น โอเค นี่ น่าจะตรงนี้ผมว่า นี่ไง โห มันเห็นสองตัว อ่ะ มา หมาไปไหนแล้ว โห เสื้อผ้าแดงแล้วอะ คือชุดมันเป็นชุดที่แบบหนาสุดของ โซนกันหนาวแล้วไง โอเค เรียบร้อยนะครับ ไหนๆมาแล้วขอเปิดอันนี้หน่อยได้ไหม โอ้ ไม่เอาละ <laughs> ถ้าจะมาเยอะขนาดนี้ไปเลยดีกว่านะครับ ไป สู้กับบอสกันดีกว่าครับทุกคน เอาของมาเก็บเรียบร้อยนะ ลุย บอสชื่ออะไร บอสชื่อเบอร์ลิสนะครับ ฆ่าบอสเบอร์ลิสนะครับ ต้องใช้ปืนนะ แต่ใครจะเอาอาวุธระยะใกล้ก็ได้ แต่ผมใช้ปืนดีกว่า เพื่อความสบายใจ อืม ตบ นี่ มา เมื่อก่อนปืนมันยิงแรงกว่านี้นะ นี่ มีถังบังครับ ไม่กลัว ถังระเบิดด้วย ถ้ามันกระโดดมาเมื่อไหร่หรือตบถังเมื่อไหร่ก็ให้รีบวิ่งหนีนะ เฮ้ย อืม ปืนพัง เวรกรรม โห ปืนหนึ่งกระบอกแล้วไปเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมบังสิเว้ย เออ ลืมเอากล่องกันหนาวสีแดงมา เอามานี่ เดี๋ยวช่วยเอาถังระเบิดไปดีกว่า เริ่มหนาวแล้วครับ ทุบเก่งจังเลยคุณพี่ จ้างไปทุบตึกทีได้ไหมเฮ้ย อืม นี่ ถังระเบิด โอเค ใช้ถังระเบิดให้เป็นประโยชน์ครับ โชคดีเพื่อน เรียบร้อย ได้กระดูกกับการ์ดแซดนะ เพิ่มมาอีกสามร้อยนะครับทุกคน โอเค ก็น่าจะอีกนานเลยนะครับ กว่าเราจะกลับมาทำคลิปแบบนี้นะ หมายถึงว่าในโซนหิมะนะ เพราะว่าทำไปเยอะมากๆแล้วนะ ต่อไปเราก็จะกลับไปในโซนปกติของพวกเรากันแล้วนะครับ โอเค ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะทุกคน ใครที่แบบยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อ่ะผมเอากล่องแดงมานี่ว่า กล่องยาแดงมานี่ว่าลืมอ่ะ ไปแล้วนะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีนะ บ๊ายบาย
ขอฉันเป็นฉันแบบนี้ได้ไหมหยุดเปลี่ยนตัวฉันให้เป็นเหมือนใครต่อใคร ฉันรักที่ฉันเป็นแบบนี้ ฉันรักที่ฉันไม่เหมือนใครหยุดได้ไหมอย่ามาเปลี่ยนฉันเลย